สวัสดีค่ะคุณตาชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ คุณตาชื่อสำเริงเรืองเวหาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ77ปีจ้ะ
ค่ะก็
คุณตาป่วยเป็นโรคไตแล้วคราวนี้คุณหมอก็จะเอาไว้นอนโรงพยาบาลคือเป็นระยะที่5
จ้ะ
ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์UMIเนี่ยค่ะก็เลยลองกินดูแล้วก็พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ไม่ให้กินพอกลับไปตรวจอีกทีมันก็ขึ้นมาเป็นระยะที่2ซึ่งทุกคนเขาก็ตกใจกันว่าทำไมทำได้ขนาดนี้เขาก็ชมว่าลูกดูแลดีแต่เราก็ว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์UMIค่ะถึงได้ทำให้ตาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ระบบไตก็ยังโอเคจนคุณหมอ
อืม
บอกว่าถ้าไปเจาะเลือดอีกทีจะให้เลิกกินยาโรคไต
อ่า จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเพราะกลัวเรื่องโควิดยังไม่พาคุณตาไปโรงพยาบาลค่ะ
ตากินตัวนี้มากี่ นาน
ประมาณ2ปีแล้วค่ะประมาณ2ปี
แล้วตอนที่ไปหาไตระยะ5นี่เขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่ค่าไตพอจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แต่ก็มีเอกสารอยู่นะแต่ตอนนั้นระยะที่5คือคุณหมอจะเอานอนโรงพยาบาลเพื่อทำการฟอก
อืม จ้ะ
แต่คราวนี้ทางลูกก็ได้เซ็นปฏิเสธการรักษาเพราะคิดว่าถ้าฟอกตาก็ไม่อยู่อ่ะอยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ก็เลยว่า
จ้ะ
เอากลับมาแล้วก็มาดูว่าจะกินอะไรกันจนมาเจอUMIเนี่ยแหละค่ะ ว่าตอนแรกฉี่แกก็เหม็นเน่าเนาะกลิ่นเน่าเลยแล้วแกก็ไม่มีแรงเหมือนหมดแรงไปเฉยๆยืนก็ล้ม พอได้กินไป3วันฉี่แกใสขึ้นดีขึ้นผิวจากดำๆเหมือนหนังคางคกอ่ะมันก็ดีขึ้นอ่ะ แล้วทุกอย่างก็ดีขึ้น
เหมือนตอนนั้นที่ตาเข้าโรงพยาบาลก็คือเหมือนตานอนเพลียอย่างเดียว
ใช่
เหมือน
ไม่มีแรง ไม่มีแรงแล้วผิวก็ดำแห้งๆแล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ
เหมือนมันหมดแรงอ่ะตัวแกเองอะนะ
จ้ะ แล้วตามีโรคประจำตัวอื่นไหมคะคุณพี่
ตอนนี้ก็เป็นโรคหัวใจก็เพิ่งเริ่มกินผลิตภัณฑ์UMIสีเหลืองกำลังเริ่มกินกันอยู่
อ่า เป็นมานานหรือยังคะหัวใจเนี่ย
หัวใจนี่ก็ได้สัก
มันเป็นก่อนโรคไตหรือยังไงเอ่ย
น่าจะใช่แต่เพิ่งจะไปตรวจเจอกันเมื่อปีหนึ่ง
เอาไปทำ
แต่ก็ยังไม่รักษาต่อแล้วค่ะก็กินอาหารเสริมไปเพราะว่าคุณตาเป็นไตอย่างนี้ด้วยพี่ก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะก็กินไปใช้ชีวิตได้สบายไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเจ็บอีก
แล้วเรารู้ได้ไงอะคะว่าที่เป็นที่ตาบอกว่าตาหัวใจไม่ดีอาการเริ่มต้นของที่บอกว่าเออหัวใจไม่ดีอะ
ตอนแรกก็น้ำมันท่วมปอดอากาศหนาวๆนี่แหละพอน้ำมันท่วมปอดพอไปเข้าโรงพยาบาลหมอเขาแอคโคหัวใจดูเขาบอกว่าใช่
อ๋อ อืม อืม
เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ความดันในห้องหัวใจเนี่ยมันผิดปกติ
อืม
คราวนี้ก็เลยพอออกมาจากน้ำท่วมปอดก็เลยไปทำการแอคโคคือไปเสียเงินเอกชน ไปแอคโคดูก็เลยได้รู้ว่าเป็นจริงๆก็คือว่ามันจะเป็นก่อนหรือหลังโรคไตอันนี้พี่ไม่รู้นะแต่รู้ว่าตอนนี้ก็คือว่า
อืม อืม
เราก็กินอาหารเสริมของUMIตัวสีเหลืองแต่คุณตาก็ดีขึ้นน่ะ
จ้ะ
พอกินแล้วแกก็หายใจดีขึ้น จากที่สะท้อนมากๆ
อืม
เหนื่อยมากๆ มันก็ดีขึ้น
อืม
ก็จะกินอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
อืม แล้วตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าโควิดเนาะ
ใช่
อืม
ยังไม่ได้ไปตรวจเช็คเกี่ยวกับเรื่องไต
ค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจก็คือว่าคุณหมอก็ให้ยาเกี่ยวกับเรื่องไขมัน
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องละลายริ่มเลือดมา
ตอนนี้กินยาตัวไหนอยู่บ้างคะ
ก็กินคู่กัน ก็มีละลายริ่มเลือด แล้วก็ยาไขมัน แล้วก็โรคไต แต่ถ้าไปอีกหมอบอกว่าเจาะเลือดปุ๊บถ้าไม่งั้นก็จะต้องเลิกยาเลิกโรคไตออก
ค่ะ
ไม่กินต่อแล้ว
อืม อืมจ้ะ
เพราะว่า มีแค่ริ่มเลือดกับไขมัน ความดันไม่ต้องเพราะความดันดี
ความดันดี
ความดันปกติค่ะ ความดันปกติ พื้นฐานแกเป็นคนแข็งแรงไปผ่าหลังมาถึงได้เป็นไตเนี่ย แผลติดเชื้อไง
อ๋อ
แผลติดเชื้อ
ผ่านานหรือยังคะพี่
โอ้ยตั้งแต่อายุ71มั้ง เนาะ
กี่ปีแล้วคะนี่71
71 77ก็6ปีละ
6 ปีอ๋อ6 ปีก่อนไปผ่าหลัง
ตอนนั้นนะแทบเอาชีวิตไม่รอด <laughs> เพราะว่าติดเชื้อ
อืม
หมอเลยต้องสั่งยาแก้อักเสบแบบรุนแรงระดมกันขนาดหนักเพราะแผลติดเชื้อเยอะเพราะผ่าเยอะไง
อืม
เต็มเลย5ข้ออ่ะ
ติดเชื้อแล้วก็เลยต้องแบบอัดยา
เออนั่นแหละล่วงเลยพอเดินได้หายจากภาวะติดเชื้อแล้วรอดมาได้ไตเลย
เนาะ ก็เป็นโรคไต
เออมันเหมือนกับมันทำให้เป็นแบบเนี้ย
เอาต้องให้คุณตาพูดหน่อยว่าตอนนี้คุณตากินอย่างละกี่ซองต่อวันคะ
อ้าวกินอย่างละกี่ซองต่อวัน วันละซอง
วันละซอง
สีเขียวซองหนึ่งสีเหลืองซองหนึ่ง
วันละซอง อ๋อ แล้ว ข้าวนี่ตากิน3มื้อไหมคะหรือยังไงเอ่ยหรือกินเฉพาะมื้อที่อยากกิน
สามมื้อสามมื้อหูไม่ได้ยินต้องพูด
อ๋อ
กินข้าวสามมื้อหรือเปล่า
ดังๆเออสามมื้อเออ
เอาตากินไอ้นี้ให้หนูดูหน่อยเผื่อคน
กินอูมิให้ดูหน่อยเผื่อคนก็รู้ว่ากินยากกินง่ายเอาลองกินกินเลย
เออ เออกินยากกินง่ายยังไง อืม รสชาติเป็นไงคะตา
รสชาติเป็นไงมั่ง ฮะ
อร่อยหวาน
เออ
กินง่ายใช่ไหมคะ
กินง่ายไหมพ่อ ง่าย
กินง่าย
เออ
มีฟันน้อยก็กิน <laughs> มีฟัน
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยว
เหมือนไม่ต้องเคี้ยว
เออ
กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะก็วันหนึ่งก็
อ่า อืม
ไปวันละซอง
วันละอย่างละ1 ซอง
อย่างละหนึ่งซอง
UMI สีเขียว1แล้วก็ตัว
จ้ะ เหลืองหนึ่งอ่า
HIT สีเหลือง1อันนี้เราทานสั่งทานกันมาจะ2 ปีแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
จ้ะแล้วคุณยายทานบ้างไหมคะ
ทานอยู่
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.